เอาละครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม พบกับการเอาการ์ดจอ เพิ่งออกใหม่ๆสดๆเลยครับสำหรับ Radeon RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT RAM สิบหก กิก ครับ ผมเอามาเล่นกับสเปคเครื่องในห้องนอน มาวัดกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ RAM แปด กิก วัดเพราะอะไรนะครับ วัดเพราะว่าราคามันใกล้กัน หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก แถวแถวนี้เกลี่ยเกลี่ยกันผมอยากรู้ว่าความแรงห่างกันไหมอย่างไรนะครับ ราคาพอกัน เกมแรก inZOI ที่ Full เอช ดี ครับอ่าผมจะเปิดคลิปที่ได้ test เครื่องห้องนอนกับ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ ไว้แล้ว เชิญชมครับ
ครับปุ๊บดำเนินงานต่อครับ เซฟเดิมตุ้ม จะเป็นอย่างไรปรับสุดทุกอย่างครับ
อ่า
มันจะต้องได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ต้นนะครับ
การ์ดที่ผมใส่นะครับ
ณข้างบน
เป็นการ์ดจอของ ASRock ในรุ่น Challenger นะครับ RX เก้าศูนย์หกศูนย์
เป็นอย่างไรเดี๋ยวรู้เลยครับ
XT RAM สิบหกกิก
เป็นเกมหนึ่งที่สนุกครับผม
ไฟติดเป็นสีอยู่ตรงนั้นด้านขวาจอเห็นไหมตรงนี้
ใครชอบเดินซิมต้องชอบเกมนี้แน่นอน
ปรับ อาร์ จี บี ไม่ได้นะครับเป็นไฟที่เสียบเปิดเครื่องติดสีนี้เลย
ครับสวยกว่าเยอะเลย อยากได้ จี ทีเอ็กซ์หกจังเลยนะครับ
สีฟ้าสีขาวสีเขียวเรียงกันสามดวง
ได้อัพเครื่องกันแน่นอนครับพี
อยู่เฉยๆตรงนั้น
ซี อ่ะ
ตามนั้น
กินสเปคเยอะ
แต่มันก็ยังดีที่มันมีไฟนะครับ
เดี๋ยวคงมี frame gen มาสนับสนุนอย่างแน่นอน ผมคิดว่าค่ายค่ายเกม จะต้องดีลกับค่ายการ์ดจอ
ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะปิดเสียงในคลิปดีกว่า
โดยเฉพาะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีคนถามผมว่าทำไมเสียงมันซ้อน <laughs> ผมขออนุญาตปิดเสียงจากลำโพงคอมพิวเตอร์ แล้วผมจะอธิบายเอาแล้วกัน มาแล้วครับ เปิดมาแล้ว inZOI ด้วยพลังของ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ในคลิปนี้ อันนี้คลิปนะครับเพื่อนๆ ผมเปิดคลิปอันเก่า เดี๋ยวเราจะมาเล่นจริงกับกับเครื่องนี้ในห้องนอนกับการ์ดใหม่อีกทีหนึ่ง เราจะดูเฟรมที่เฉลี่ยครับ ตอนนี้ หกสิบ เฟรม ตั้งอะไรอยู่มาดูกัน ทุกอย่างจะทำเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างจะทำเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวจะมีปิดนู่นนี่ เดี๋ยวผมดูก่อน มันไม่ชัด โอเค เดี๋ยวจะมีปิดเต็มจอ Full เอช ดี นะครับ ปิดนะ ผมบอกก่อน ดี แอล เอส เอส เปิดอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นการ์ด NVIDIA เอาอย่างนี้ผมจะบอกว่าเปิดสุดในแบบของตัวเองทุกอย่างครับ อ่า พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ดี แอล เอ เอ นะครับ ของ NVIDIA Turn on นู่นนี่ ไม่จำกัด frame rate ไม่ล็อก ไม่เปิด VSync Ray ปรับเปิดหมด ปรับสุดนู่นนี่นะครับ ผมบอกก่อนเลย อธิบายก่อนตรงนี้นะ กดใช้ โอเค มาดูกันครับ เป็นไง เข้าเกมครับ frame rate เปิดมาที่ หนึ่งร้อยสิบ นิดๆ หน้าชายหาด รีวิวไปขอกินกาแฟไปด้วยนะเพื่อนๆเปิดมาร้อยต้นๆพูดอย่างนี้ให้เข้าใจง่ายจะได้จำได้เวลาเราไป test จริง กำลังวิจารณ์น้ำ <coughs> น้ำทำไม่สวย เสียดายที่วิ่งลงไปไม่ได้เอ้าโฆษณามาเฉยครับเจ๊ นะครับผม อ่ะไม่เป็นไรเราสดไงเราสดอ่ะต่อครับ อ่ะร้อยกว่าๆครับอ่ะผมข้ามเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องยาวมาก มีเก้าสิบปลายกับร้อยต้นๆนะครับ พอขึ้นไปข้างบน detail เริ่มตกครับ เจ็ดสิบกว่าครับ จำไว้นะครับแถวนี้หกสิบ เจ็ดสิบนะครับชายหาดร้อยถึงเก้าสิบปลายอ่าเราจะได้ข้ามข้ามไปข้ามข้ามไป แถวแถวรถหกสิบกว่าก็ยังมีให้เห็นนะครับ การ์ดจอนะครับผมเทียบเรื่องราคาขายจริงนะครับเพื่อนๆผมพูดอย่างนี้นะผมพูดในฐานะ เขาเรียกว่า ให้ให้ลูกค้าที่จะซื้อได้ประโยชน์ ผมจะไม่เทียบรุ่นผมจะเทียบราคาที่มันขายจริงๆของตลาด หมื่นห้า นิดๆไอ้ตัวนี้ก็ หมื่นห้าพัน หน่อยๆเหมือนกันนะครับก็เลยจับมาชนกันผมไม่สนว่ามันจะมี วี แรม แปด กิกสำหรับ ห้าศูนย์หกศูนย์ หรือว่า เก้าศูนย์หกศูนย์ เอ็กซ์ ที จะแรม สิบหก กิกก็ตามผมจะเทียบเรื่องราคาตลาดเป็นหลัก ว่าตัวไหนเฟรมดีสำหรับเกมนั้นๆนะครับ ไอ้ตัวที่ผม test อยู่เนี่ย Colorful ห้าพัน หมื่นห้าพัน นิดๆกับ หมื่นสี่พัน นิดๆแล้วแต่ร้านจะไปเจอนะครับ ไอ้ Steel Challenger ตัวเนี้ย หมื่นห้าพันหกร้อย หมื่นห้าพัน นิดๆ หมื่นสี่พัน นิดๆอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้แหละเพื่อนๆจะไปซื้อได้ที่ไหนหรือว่าใช้โปรหรือว่าซื้อที่แอปไหนหรือว่าไปซื้อหน้าร้าน walk in นู่นนี่ผมไม่รู้ผมไม่สนผมสนตรงที่ว่า ราคาขายจริงมันใกล้กันวัดกันนะครับจบละในคลิปโอเคจัดเลยครับตุ้มเข้าเกมมาจริงๆแล้ว inZOI ตรงนี้ครับ เอ็ม เอส ไอ Afterburner เปลี่ยนแล้วนะครับเป็น ASRock อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์หกศูนย์ Challenger สิบหก กิกครับ สเปคที่ผมใช้ผมลืมบอกไปว่าเป็น ซี พี ยู นะครับอันนี้คือสเปคที่ห้องนอน ซี พี ยู Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ครับ RAM สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย ครับผมแล้วก็ frame rate ตรงนี้รอดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิการทำงาน clock โอ้โห clock วิ่งเยอะมากสำหรับ Challenger สามพันสามร้อยเลยเหรอเนี่ยกินไฟหนึ่งร้อยหกสิบกว่าวัตต์ ซี พี ยู กินไฟตรงนี้ ทั้งชุดนี่ไม่ถึงสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ด้วยซ้ำตามนี้ เป็นอย่างไรดูการตั้งค่าครับ เหมือนกันกับเมื่อกี้ครับทุกอย่างจะเหมือนกันกับเมื่อกี้ย้ำนะครับ Full เอช ดี เต็มจอครับปิด Dynamic เหมือนกันครับ ไอ้นู่นมันเป็น ดี แอล เอ เอ ใช่ไหมเราทำได้เพียงแค่ Native เอ เอ ครับผมจัดไปตุ้ม Frame Generation เปิดของ เอ เอ็ม ดี ครับ เอฟ เอส อาร์ สาม ครับ ไม่ล็อก frame rate ครับ VSync ไม่เปิดครับ เพื่อให้ได้ frame rate เต็มที่ เท่าที่มันจะไหว ระยะชัดลึกเปิดครับ เปิดครับ Nightmare ไม่ยุ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ray Tracing เปิด Failback อันนี้ตามนี้เลยผม test ประมาณนี้ตลอด Use Deep ครับ แล้วก็ Ultra โอเค ปรับสุดทุกอย่างแล้วนะครับ เลือกใช้ตุ้ม จะเป็นอย่างไร inZOI RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT ASRock Challenger เชิญครับ ตุ้ม ฉากข้างบนก่อนเลย เปิดมา ยังไง เพตุ้ม ตุ๊บ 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 อุ๊ย อุ๊ย เหมือนจะชนะหรือเปล่า ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิด การ์ด เอ เอ็ม ดี หกสิบ เจ็ดสิบ ไม่ใช่แล้ว เอ เอ็ม ดี ตัวนี้ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ ต้นเลยทีเดียวนะครับ แถวนี้ ถ้าเป็นไอตัวที่เรา test เมื่อกี้ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ ผมจำได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ข้างบนก่อนที่เราจะเลิกเลิกปิดคลิปเมื่อกี้ไป อุ้ยแล้วชนเลยผมเนี่ยจะชนผมเหรอคุณพี่โอ้อันนี้เหมือนเล่นย้อนสอนนะครับ กับคลิปเมื่อกี้ ตรงนี้จะต้องได้ หกสิบ เจ็ดสิบ ผมจำได้สำหรับไอคลิปเมื่อกี้นะครับ ที่เป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ไอ้นี่ไปร้อยกว่าแล้วนะครับ และ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับผมเฮ้ยอย่าชนผมนะครับพี่ ปรับสุดทุกอย่างครับ inZOI มา มาเลยตรงนี้ต้องตกครับ ตรงอพาร์ตเมนต์คนรวยนะครับ เราจะวิ่งย้อนกลับไปที่ชายหาดนะเพื่อนๆ ตรงนี้จะต้องเห็น หกสิบ ไอ้ที่กระตุกกระตุกเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆ เกมมันถูกลงใน เอส เอส ดี พกพาของผม แล้วผมมาทำให้เกมมันรู้จักอีกเครื่องที่เครื่องนี้ ผมไม่ได้ลงเกมที่ตัวเครื่องนี้ เข้าใจปะมันอาจจะมีโอนถ่ายกันนิดๆหน่อยๆกระตึกกระตักบ้าง ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าไปนับมัน นับในการเล่นแบบลื่นไหลว่าเป็นยังไง โอ้โห แรงกว่าชัดเจนมาก ร้อยกว่า ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นการ์ด ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ย มี หกสิบ เจ็ดสิบ ไปแล้ว อ่า ตรงนี้ลงมาบ้างแล้ว หกสิบ นิดๆ ไม่มีให้เห็นเลย แปดสิบ เก้าสิบ เลี้ยงตัวสวย มีร้อยกว่า ขยี้เละเทะ บางคนอาจจะบอกว่าผมเทียบผิดรุ่น มันไม่ผิดรุ่นน่ะ ต้องพูดว่าผมเทียบเรื่องราคานะครับ เอาราคามาชนกันน่ะ ราคาขายไปพอๆกันน่ะ หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก แล้วแต่รุ่นนะครับ แต่บางที ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ก็มีราคาที่จะหาซื้อยาก เราก็พูดเขาเรียกว่าแนวว่ามันหาได้จริงก็ประมาณนี้แหละราคา ที่ชายหาดครับ คล้ายๆกัน เฮ้ย อันนี้เยอะกว่าว่ะ โอ้ นี่เล่นร้อย ร้อยสี่ ร้อยสามเลยล่ะครับพี่ ตรงนี้ครับ ไอ้นู่นมันร้อยต้นเนาะ ร้อยสิบนิดๆ อันนี้ร้อยยี่สิบกว่าๆครับ ห่างกันสิบเฟรมกว่าๆ อ่า แถวชายหาด โอ้โห เด้งไปร้อยสามสิบให้เห็นด้วยเมื่อกี้ เอ เอ็ม ดี ชนะแน่ๆ เกมนี้ โอ้โห ชัดเจนครับ เท่าที่เราลองดูบางจุดคล้ายๆกัน แต่การ์ดของ AMD แอบดีดหนีนะครับ สิบ กว่าเฟรมแถวๆนี้นะ แต่ข้างบนตรงที่เป็นที่เขาขับอะไรนะเขาขับรถกันเมื่อกี้ ชนะเกือบ ยี่สิบ เฟรม อ่ะ เอาเป็นว่าหนีกัน สิบถึงยี่สิบ เฟรมโดยประมาณครับสำหรับ inZOI เนาะเอาแค่นี้แล้วกัน ชัดเจนง่ายๆ สรุปแล้ว RX เก้าศูนย์หกศูนย์ XT คุ้มกว่าสำหรับเกมนี้ถ้าซื้อมาเล่นครับผม เจอกันเกมหน้า